พี่ช่างกำลังจะถอนขนหูให้กับน้องพุดเดิ้ลนะครับ น้องจะมี ขนหูนะครับที่ติดอยู่ในช่องหูได้ค่อนข้างเยอะนะ มันจะเก็บกับความอับชื้นแล้วก็ขี้หูเอาไว้ทำให้เกิดการหมักหมมนะครับ เกิดกลิ่นอับ แล้วก็เกิดเป็นช่องหูอักเสบได้นะครับ อุปกรณ์ที่พี่ช่างใช้ก็จะมีแป้งถอนขนหูนะครับ แล้วก็กรรไกรหนีบนะแบบนี้นะครับ พี่ช่างใส่แป้งถอนขนหูไว้นะครับ เพื่อที่จะ ทำให้การถอนขนหูนั้นง่ายขึ้นนะครับ
ใจเย็น
จะได้ไม่ลื่นนะครับ แล้วก็ใช้กรรไกรหนีบค่อยๆเอาขี้หูออกมาเอาเยอะเลยทีเดียว เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ถอนขนหูนะจะทำให้เกิดการอุดตันนะครับของขนหูแล้วก็ขี้หูนะครับ ไม่สามารถที่จะออกมาจากหูของน้องได้นะครับทำให้เกิดกลิ่นเหม็นยีสต์นะครับเหม็น กลิ่นเหม็นแล้วก็เป็นพวกหูอักเสบได้นะครับ น้องจะเกิดอาการคันหูนะ เพราะฉะนั้นพี่ช่างก็ต้องหมั่นดูแลช่องหูให้กับน้องนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ ถอดขนหูออกมาเยอะเลยทีเดียวนะกลิ่นมันก็จะมี <laughs> ลักษณะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ ตอนที่ถอนขนหูให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่เจ็บไม่เจ็บลูก
นิดเดียวลูกนิดเดียว นี่นะครับพี่ช่างถอนขนหูออกระดับหนึ่งแล้วนะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดภายในช่องหูของน้องเห็นไหมครับ นี่ขี้หูที่สะสมนะครับ อยู่ในช่องหูได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ นะเราจะเช็ดทำความสะอาดออกให้หมดเลยนะครับ จะได้สบายหูลูกนะ นิดเดียวนิดเดียวลูก
น้ำโคลน
ใช่ ขี้หูเยอะเลยทีเดียว จะเห็นได้ว่าเป็นผื่นแดงนะครับที่บริเวณช่องหูของน้องเนี่ย ชัดมากเลยนะ น้องจะเกิดอาการระคายเคืองและเกิดอาการคันช่องหูของน้องนะครับ ต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งป้องกันไม่ให้มีขี้หูสะสมนะครับ แล้วก็ถ้ามีขนหูอุดตันนะครับ ที่ช่องหูเราก็ต้องหมั่นถอนขนหูออกนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีเวลาทำเองเอาเข้าร้านกรูมมิ่งก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะดูแลให้เพื่อที่จะลดการสะสมของขี้หู ลดการอุดตันของขนหูนะครับ ก็จะได้เช็ดทำความสะอาดช่องหูให้ด้วยนะครับ เอาเข้าร้านกรูมมิ่งพี่ช่างจะตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับสางขน เอาขนที่เป็นก้อนขนใส่กระตังออกให้ด้วยนะครับ แต่งขนท้องขนเท้าขนก้นเพื่อลดความอับชื้นนะครับ ดูแลความสะอาดช่องหูให้แบบนี้นะ ไม่ให้เกิดการหมักยีสต์ไม่ให้เกิดอาการระคายเคือง
ใจเย็นลูกใจเย็น
จะได้ไม่คันหูด้วยครับ นิดเดียวลูก โอ้โหเสียงน่าสงสาร นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวลูกนิดเดียว นะครับหลังจากพี่ช่างถอนขนหูแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหมขนหูแล้วก็ <laughs> สำลีเปื้อน ขี้หูต่างๆนะครับที่เช็ดออกมาจากช่องหูของน้องนะครับต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับหรือว่าเข้าร้าน grooming ให้พี่ช่างดูแลนะครับ เป็นประจำต่อเนื่องอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับน้องจะได้ไม่เกิดอาการคันหูไม่เป็นช่องหูอักเสบครับ ถอนขนหูก่อนลูก
ข้างนี้ไม่หนักเท่าข้างนี้
นี่นะครับจะมี ขนหูนะครับอุดตันทำให้เกิดการหมักยีสต์ในช่องหูของน้องนะครับเกิดกลิ่นเหม็นแล้วก็เกิดอาการระคายเคืองช่องหูของน้องได้นะครับ จะมีผื่นแดงที่ช่องหูของน้องด้วยนะครับ พี่ช่างจะใช้ แป้งถอนขนหูแล้วก็ใช้ครีมนะครับ หนีบเอาขนหูที่สะสมอยู่ในช่องหูออกนะครับมันจะได้ไม่เกิดการหมักยีสต์ นะครับของขี้หูไม่งั้นมันจะมีกลิ่นเหม็นเกิดการอักเสบที่ช่องหูนะครับ เกิดอาการระคายเคืองแล้วเกิดอาการคัน นิดเดียวลูกนิดเดียว อันนี้เป็นข้างที่ 2นะครับอีกข้างหนึ่งพี่ช่างทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถอนขนหูให้เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ
แค่หวาดเสียว ไม่ได้เจ็บเลย
นิดเดียวลูก นี่นะจะให้ดูนี่ ขี้หูภายในช่องหูของน้องนี่เยอะเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปจะเช็ดทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ นิดเดียวลูกเช็ดทำความสะอาดช่องหูกันครับ นิดเดียวลูกนิดเดียว เช็ดทำความสะอาดช่องหูก่อนต้องหมั่นเช็ดหูให้น้องอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับหรือว่าเอาเข้าร้านให้พี่ช่างตัดเล็บเช็ดหูให้นะครับ ทำบิ๊กคลีนนิ่งให้เดือนละครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อที่จะ เช็ดทำความสะอาดช่องหูไม่ให้มีขี้หูสะสมมากนะครับแล้วก็ถอนเอาขนหูออกนะครับจะได้ไม่มีขี้หูอุดตันนะ เวลาที่เราแหย่เช็ดหูก็ไม่ต้องแหย่ลึกมากนะครับ เพื่อเอาขี้หูสะสมนะครับในช่องหูของน้องออกไม่ให้เกิดการหมักหมมเป็นยีสต์ในช่องหูนะครับไม่งั้นจะมีกลิ่นเหม็นแล้วก็เป็นช่องหูอักเสบนะ โอเคครับขอบคุณที่รับชมครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูการสะบัดเวงวีนพี่ช่างรับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ขอดูช่องหูนี้หน่อยลูกช่องนี้จะเป็น มีขี้หูอุดตันนะครับในช่วงแรกนะใจเย็นลูกนี่นะฮะมันทำให้เกิดอาการบวมแดงแบบนี้เลยนะครับ ต้องตรวจสอบหูน้องอยู่เรื่อยๆนะไม่ให้มีขี้หูสะสมไม่ให้เกิดขนหูอุดตันช่องหูนะครับ